ในสุดข้าก็ได้กลับมาแล้ว เราจะเริ่มกระบวนการ เอ่อ ไม่ใช่กระบวนการสิ เริ่มยุทธการทำลายเทพณบัดนี้ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็พบกับผม Bitonger อีกแล้วใน Apotheon นะฮะ วันนี้เราจะมาทำยุทธการทำลายล้างเทพกันต่อไปนะฮะ กับ เอ่อ กับผม Bitonger ผู้เคียดแค้นในตัวของเราเทพแห่งโอลิมปัสนะฮะ เราจะไปไหนดี เรา เอ้ย ไปหา Bow of Artemis ก่อนเลยดีกว่า รู้สึกว่าตามตำนานเนี่ย อาร์เทมิสจะเป็น เอ่อ เป็นพี่น้องที่มีพ่อเดียวกันกับ กับ เอ่อ กับอพอลโลนะ ซึ่งอพอลโลเราเพิ่งสอยมันไปคราวที่แล้ว ดูสิยังเหลือซากอยู่เลย ซึ่ง อาร์เทมิสเหรอ ได้เลย ตูจะไปจัดการอาร์เทมิสก่อนเลยเนี่ย เนื่องด้วยจากมันเป็น เอ่อ เป็น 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 เอ้ย เป็น อะไร จะติดอ่างทำไม เป็นพี่น้องกับอพอลโลนะฮะ โอเคเลยไป อาร์เทมิสอยู่ไหน เอาอยู่ด้านล่าง ได้เลย อาร์เทมิส ได้เวลาแห่งความตายมาเยือนแล้วชาทางไหนวะ มาแล้ว ความตายแบบ Delivery จะส่งถึงบ้านท่าน ฮึบ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเงียบๆก่อน อย่ากระตกกระตากเหมือน part ที่แล้วแล้วนะฮะ part ที่แล้วแล้วนี่แม่งเป็นมหาโจรมากไปหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหูเสาเยอะแยะ นี่มันหมาอะไร เรามาถูกทางปะวะ น่าจะถูกนะ อยู่ด้านบนน่ะ Bow of Artemis งั้นเหรอ อยู่นี่สินะ ไหน ฮึบ นี่ไง ประตูใหญ่ๆนี่ เอ้ย มีอะไรด้วย ดูสิ Sing of Artemis who serve are of gold who cheer on the hound เป็นบทเพลงของ Artemis นะ เหมือนกับ เอ่อ รู้สึกตามตำนานเนี่ย อาร์เทมิสจะเป็นเทพเจ้าที่โปรดปรานการล่าสัตว์นะฮะ The Pure Maiden Shooter of Stake who delight in archery uh, own sister to Apollo with the golden sword over the shadow shadowy hills and windy peaks she draw her golden bow rejoice in the chase and send out อ๋อ the top of the high mountain return and the tangle wood อ๋อ เหมือนจะบอกว่า เอ่อ มีเป็นน้องสาวอพอลโลเลยนะ แล้วก็มีอาวุธเป็น เอ่อ ธนูทองคำหรือเปล่า ที่เอาไว้ล่าสัตว์อะนะ แล้วไง With the uh, outcry of beast earthquake and the sea also where fish โอ้นี่คืออะไรวะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน เราไปล่ามันกัน เราไม่สนแล้วเราเป็นนักล่าเทพนะฮะ สถาปนาตัวเองเป็นนักล่าเทพ <laughs> มา ท้ายนี้เราจะมาหาธนูของอาร์เทมิสกัน และนี่มันที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนวะ
Look, sisters, the forest reveals a fresh-faced hunter.
อะไรวะ
Come and test yourself against the wilderness of Artemis.
Red Face Hunter ได้รับการทดสอบจากอาร์เทมิสเห
The maiden has no time for the pleas of simple men.
รอ ไม่เด่นไม่มีเวลาแล้ว
Stand above these other huntsmen who play with their toys.
อะไร วะ Who play with that toy เหมือนกับนายพรานที่กำลังเล่นกับของเล่น
Hunt the fiercest beast in the wild,
Well
slay the great wolf, cut down the venomous chimera,
ไป ให้เรา ไป
cast out the boorish sailors who pollute our shores.
ล่าหมาป่าแล้วก็เวนอมคิเมล่า แล้ว ก็อ้าว
Show your worth to the eyes of Artemis, and she will cast her favor upon you.
มันก็โชว์ความความอะไรนะ เขาเรียกว่าความความมีตัวตนความมีค่าให้กับอาร์เทมิส และอาร์เทมิสก็จะชายตามองมาเอง อะไรประมาณนั้นสินะ ได้เลยแมปมีอะไรให้เราทำเหรอ เราอยากฆ่าอาร์เทมิสอะให้ไป chase sanctuary เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมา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 ไม่เอาหมาอ้าวโจ้โหยไม่มึงเก่งไม่มึงเก่งไม่มึงเก่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหตีเร็วด้วยโอ้ยเร็วแบบนี้ หาวุธเร็วๆแป๊บ เรามาลองใช้ดาบใหม่ที่ได้จากอพอลโลกันเถอะ ฟันเร็วแค่ไหน เอ้ย พอได้ พอได้ มา อยู่ไหนอีก ไอ้นี่มันยืนทำดอยอะไร โอ้โห ไอ้นี่หมอนี่คือ ใคร
I hear old Bion is still after that she-wolf.
อะไรวะ แทงมันไม่ได้เหรอ เอ้า โดนแล้ว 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 อ๋อดาบนี่มันเจ๋งจิมจิม เดี๋ยวเราเก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยวจะแตกซะก่อน เอาเป็นมีดแล้วกัน มันฟันเร็วดี อุ้ยนี่มันหอกยาว ไม่เอาไม่เอามีดนะ นี่ เออเออ มีดดีกว่า ไป Sanctuary of the Nymph ไปกัน yeah Nymph นี่คือ Nymph อะไร อุ้ยทำไมอะไรแดงๆเต็มเลย
Oi, footpath! Ain't no room anywhere else on Olympus.
เฮ้ยไม่มีที่สำหรับ แกในโอลิมปัส
Unless you got wine and tits, get lost!
หรอก อะไรวะ get get lost break the break the อะไรวะ style y อะไรวะ นี่คือสิ่งที่เราต้องไปทำใช่ไหม นี่คืออะไรอะ stride stride นี่เป็นอะไรวะ มันคืออะไรวะ Shaking their hair make in the wild learn from Dionysus Dionysus ที่ก็เป็นชื่อเทพใช่ไหม กูระมึนกับเกมนี้จริงๆเลย เอ่อ อะไรวะ เงียบเงียบร้องพงมาเอ้ยช่างเถอะ ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว วิญญาณโจรมันครอบงำเสียเหลือเกิน นี่ไง นี่ นี่ไง โอ้ยโอ้ยรูปปั้น นี่ นี่ อ๋อ ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่เหรอ เอ้า ต้องไปหาจากไหนอะ เอ้า มึงมีใช่ไหม มีก็ไม่บอก ไหน ไหน เอ้า แทงพวกนี้ไม่ได้เลยฮะ เอ้า เอ้า แล้วเราจะไปยังไงล่ะเนี่ย เอ้า เอ้า ล็อกหมด เอะเอะเหมือนข้างบนจะมีอะไร แต่เราจะขึ้นไปยังไง ประเด็นคือ นี่ล็อก เออ อ๋อ นี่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 โถเอ้ย โง่ตั้งนาน ให้โง่ตั้งนาน นี่อะไรเนี่ย อุ้ย Assassin Dagger เป็นมีดแหลมคม ว้าว ดา damage แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการแทงด้านหลัง ว้าว นี่แน่ นี่ชัวชัวเปิดได้แล้ว ประตูไหนเปิดกัน ประตูไหนเปิดกัน ประตูล่าง แล้วขวาล่ะ ขวาน่าจะยังไม่เปิดนะ เพราะมันต้องการกุญแจ ได้เลย ให้เราไปทำลายเหรอ เบรก Chase the Sanctuary อะไรก็สักอย่างนึงแหละ โห ทำไมนี้ด้านล่างอะไรเต็มไปหมดเนี่ย อ๋อ ให้เบรกถ้วยไว้ ได้เลย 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 สเต็ป โอ้ยตะตะตะโอ้โห โอ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมออกมาด้านนอก หมัดเดียวตายเลยเหรอ อู้โหจิมจิม โหจิมจิม โหจิมจิม ได้ได้โหจิมจิม เรามีดใหม่มาใช้เลย มันบอกว่าแทงจากด้านหลังใช่ไหม damage สูงส่ง ได้เลยเพื่อน นายนี่จะเป็นตัวทดลอง อันแรกของเรา โอ้จะนี่ไงอืม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้มันตีโดน อย่าให้มันตีโดน อือหือ นี่ไง อืม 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 นี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ยอีกแล้วเหรอ อะไรวะ โอ้ทีเดียวนี่ถึงกับนอนเลยนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห แม่งไม่ยอมว่ะ เอาใหม่ แมวมีดแล้วก็ได้ ดาบของอพอลโลนี่แหละ จะเป็นสิ่งที่ช่วยเราจากสถานการณ์ย่ำแย่แบบนี้ แต่เราเบรกไปสองอันแล้วเนี่ยนะ ได้เลย ไม่ต้องห่วงฮะ อีกอันหนึ่งเดี๋ยวเอาอันเดิมก็ได้ โอ้ขวดไวน์ตรงนั้น สบายบือ ใจเย็นๆ มหาโจร มหาท่านแล้ว <laughs> ตายไปไงล่ะ ตายตัวติดผนังเลย โถ มันก็ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบๆท่านผู้ชม ผมว่าผมได้ยิน นั่นไง ได้หมอนี่จะจัดการเป็นยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีของเล่นให้เพื่อน ได้เลยอุ้ย นี่โอ้โหอุ้ยเดี๋ยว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 มันมันมันโอ้โหใจเย็น <laughs> สบายบือเลย นี่ไงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลิ้งฮึบอืมกลิ้งอึบอืออือเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าต้องโดนนี่โอ้ยทำไมโดนวะ โอ้ยได้ อู้มันตายอยู่ข้างนอก โอ้ย โอ้ยแล้วแล้วไปทำอะไรเนี่ยโอ้ไปซ่อมเกาะทำไม โอ้ โอเคเราเอาใหม่รอบนี้เรา เราดีๆแล้ว เบรกสไตล์ไวขวดขวดขวดไวใช่ไหมเออ รอบนี้เรารู้แล้วเรารู้แก้วมาแล้ว โอเคขอเป็นอาวุธยาวๆเลยรอบนี้ แม่งเฉาะให้หัวหลุดเลย อ้าวขวดไวน์ตรงนั้นแตกหมดแล้วเหรอ เราก็ไม่ยุ่งแล้วกัน อ้าวได้มีด assassin อีกแล้วนะฮะ เยี่ยมมาก เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มันลงไปไหนวะ อ๋อมีตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาอู้หูสองตัว สองตัวสองตัวสองตัวใจเย็น อุ้ยสามตัว สามตัวอะไรสองตัวกูนับเลขผิดขอโทษขอโทษขอโทษ มันเห็นอยู่โอ้เจ้า ทีเดียวนี่นอนลงไปเลยนะฮะ โอ้โห จะต้องกำกืนฝืนทนอีกเท่าไหร่ เราก็จะต้องไปให้ถึงเว้ย เหลือเยอะปะไม่เยอะใช้ได้เลยฮะ ด้านล่างนี้มีสามขวดแฮะ ว้าวมีทางลัดที่เราลงไปไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีเฮ้ยอะไรเนี่ย เหมือน เหมือนจะเป็นภารกิจสเตล เดี๋ยวเดี๋ยวไอหมอนี่ก่อนเลย ปุ๊บเรียบร้อย stealth จริงๆด้วยภารกิจ stealth ให้ตายเถอะ ว้าวได้ทำงานเป็นมหาโจรจริงๆแล้วเริ่มเริ่มรู้เริ่มรู้แก้วมาเพื่อนเฮ้ยมีลูกธนูเก็บไหมไม่มีนะ อุ้มโอ้ยจะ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  ตาย ตายโอ้โหเกือบไป มีอยู่ห้าดอก ยิงจากด้านหลัง ตายเลยนะฮะเหมือนกัน นี่อะไรกันเลยเนี่ย There is a Bruce Wines in the funnel when reverse is well reverse เอ้ย reverend reverend is well ช่างหัวมันเถอะ รู้แต่ว่ามันส่งเรากลับบ้านเกิดได้ก็พอแล้ว อืมเอาเอาโอ้โหไม่ถึงอีก ชีวิตโอ้ยทบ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 โอ้โหชีวิตชีวิตชีวิตใจเย็นชีวิต ชีวิตชีวิต ทำทำไงได้บ้างวะ ต้องกดดีก่อนแล้วกดเดินโอ้ยกว่าจะฉลาดให้ตายเถอะ ไปแล้วสองเหลืออีก สี่งั้นเหรอ ได้เลยได้เลยได้เลย ปุ้มเรียบร้อย stealth kill เหมาะเจาะสุดๆ อืม stealth kill อีกแล้ว ว้าว โอ้ย ไม่เหลืออย่างนี้ Bitonger จัดหมด นี่แน่ แตกไปซะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธกูจะแตกด้วย นี่แน่ นี่แน่ โอเค เหลืออีกหนึ่งนั่นเหรอ ก็โอเค ธนูถือไว้ก่อนเลยฮะ มา ไม่ว่าอะไรเราก็เฮ้ยเผชิญหน้ากันเลย เดี๋ยว เปิดแล้วก็ยิงเลย นี่ โอ้โห หันหลังพอดี อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้น โอ้โห ขอบพระคุณลุนช่อง ขอบพระคุณลุนช่องมากครับ แล้ววันหลังจะเนรคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดด โดด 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 โดดลงไป เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปทางนี้ก่อน มีอะไรให้เราเล่นบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้มันเห็น มันเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา ไม่เอา อุ้ย อืม เป็นไง ร้อนไปดี ร้อนไปดี ดาบอพอลโลอ่ะ ร้อนไปดี แน่ <laughs> สบายตูด นี่แน่ โอ้ อะไรวะ ไม่น่าถึงเสียงดังเลย อะไรก็ไม่รู้ ไร้สาระ เฮ้ย อะไรอะ นั่นมัน อุ้ย ธนู ธนู assassin นี่คือไอ้หมอนี่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับท่านผู้ชม เราจะมาฆ่ามันไปด้วยกัน ง้าง แล้วก็ยิงเลย นั่นแหละ ที่เราต้องการ คุณค่าที่คุณคู่ควร แงบ แงบ เอา เอา แล้วจะปาดาบทำไม โธ่ กดปุ่มผิด โอ้ เสียดายดาบ อพอลโลไหมเนี่ย ดูล้าวเลยเนี่ย ซ่อมได้ไหมวะ เสียดาย เสียดาย เรียบร้อย เอา ดาบหัก ว้าย นี่แน่ นี่แน่ โอเค repair kit repair kit มันทำอะไรได้ ตกลงว่ามันซ่อมชุดเราได้อย่างเดียวใช่ไหม เดี๋ยวลองเปลี่ยนอาวุธมาเป็นอันนี้ แล้วก็ใช้ repair kit ได้ไหม ป้องป้องป้อง อืม จริงด้วย มันซ่อมได้แต่ชุดนะฮะ repair kit เฮ้ย โอ้ นึกว่าซ่อมได้จริง โอ้ ตาฝาด สงสัยตาฟัน ฟัด ฟัน ฟันเฟือง แถวแถวนี้ เกี่ยวอะไรแถวแถวนี้วะ ตาฟันเฟืองแถวแถวนี้ โอ้ ไร้สาระจริงๆเลย ไปขวาได้ โอเค ไปแล้ว อาร์เทมิสเหรอ อาร์เทมิสก็อาร์เทมิสเถอะ จะได้กลายเป็นข้าวต้มมัดก็รอบนี้แหละ อาร์เทมิสเอ๋ย ไหนวะ ทางนี้ก็ไปได้ ทางนี้แล้วกัน ทางที่คุ้นเคยมาแสนนาน แวบ
Hey, all the white smash! Which one of you
โอ้ all the white smash แกเป็นคนทำมันใช่ไหมเอาเอามันฆ่ากันเองอู้ เอาเอาแล้วเอาแล้วอู้ตายตายตายซะพวกมึง เอา มันบอกว่า <laughs> ขวดไวน์โดนทุบทิ้งหมดแล้ว แกทำใช่ไหมอ้าว แล้วมันก็ตีกันเองนะฮะ แม่งโคตร โคตรอะไรก็ไม่รู้อะ เอ้าแล้วเราจะไปต่อยังไงอะ มันน่าจะมีอะไรให้เราใช้ดิ ไอ้แดงๆนั่นคืออะไรฮะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ อ่ะมันนี่เหมือนเดิมไม่เอาไม่เอาไม่อ่าน นี่ไง เราต้องไปเอาด้านล่างเหรอ ไอ้สีแดงนั่นใช่ไหม ดูสิสีแดงคืออะไรนะฮะ ฮึบ อยู่ขวามือ อ้าวยังเหลือยังเหลือเอ้าตาย ตาย ตายทำไมยังไม่ทำอะไรเลย เอ้า ไอ้หมอนั่นก็ตาย อะไรวะ เอ้าตายหมด ตายหมดอ่ะตายหมดอ่ะเก็บละ ตายหมดได้ก็ดี เฮ้ยโอ้โห lockpick lockpick เยอะแยะ อ่ะเราต้องไปไหนวะ ขอบคุณมากที่ไม่บอกทางอะไรให้เราเลยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย lockpick lockpick แวบแวบ แวบ lockpick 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 ไปแล้วไปแล้วมหาโจร มหาโจรมหาหลอกเกี่ยวอะไรเนี่ย แวบ ไปแล้ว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 ปุ๊บ เอ้า รู้สึกมัน แปลกๆไหมฮะ ทำ quest เสร็จแล้วแต่เราไม่ได้อะไรเลยออกก่อนก็ได้ ดูซิว่าด้านนอก อ๋อ เดวูฟนะฮะหมาป่าเดียวดายไปล่าหมาป่า อ๋อ quest มันมีทีละอันนี่เองโอเคโอเคพอรับได้ ฮึบไหนเอ่ยหมาป่าเดียวดาย Where are you girl ที่นี่ใช่ไหม โอ้โห ไหนวะ อยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเอากลับมาใช้โล่ โอ้ยนี่ไงหมาป่าเดียวดายโอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โหดาบดาบอพอลโลเลยไฟไม่ตูดไปดีตูดไปดี อุ้ยผมว่ามันน่าจะมีวิธีการที่ ล่าได้ดีกว่านี้โอ้ว้าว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  ตีทางด้านหลัง damage แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ได้ได้เลยอุ้ยตีไม่โดนว่ะ ฮึบอืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ damage แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะตีด้านหลังอ่ะอุ้ยโอ้โหโอ้โหแม่งแรงแรงแรงมาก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 อุ้ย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 จะตายแล้วจะตายแล้ว อุ้ย โอ้ยเจ็ดทำไงมันดีวะ เอาเอาอันนี้แล้วกัน มีอย่างเดียวที่สู้ได้เอาแม่งหายไปไหนแล้ววะ เอา เอาแม่งไปวิ่งอยู่ตรงนู้นฮะ ว่าไงเพื่อน เพื่อนยาก หนีเราไปไหนน่ะ หนีดิ สู้หน่อย สู้หน่อยเพื่อน ให้หนีเฉยเลยฮะ หนีไปไหนวะ แล้วมันวิ่งลงไปด้านล่างทำไม เอ้า ยิ่งวิ่งลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันเหมือนกัน โอ้ยสงสัยกลัว สงสัยกลัวเรา โอ้ย โอ้โห บิน บินเลย บินเลยเนี่ย บินลา บินมาเกาะต้นยางเป็นลม โอ้ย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 ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว แบบนี้ แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยเว้น เว้นระยะให้เรากินยามั่ง เว้นระยะให้เรากินยามั่งเพื่อน เดี๋ยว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 ใจเย็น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 ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเป็นมหาโจรก็กลัวนะเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าล้าวแล้ว โอ้ เหลือสี่เหลือสี่เหลือสี่ขอให้กูกินยาหน่อย กินยาหน่อยได้ไหมกินยาหน่อย อ้า อ้าสองหลอดสองหลอดซ่อม เอาจะซ่อมเกาะเอ้ยเอ้ยไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยเพื่อน มา แม่งเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรออืมเอาเหรอเอาเหรอ ได้เลย ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้ อุ้ยอุ้ยมามา รอมันนี่แน่ นี่แน่มาอีก เอ้ยเดี๋ยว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  นี่แน่โดนโดนไปไงโดนไป โดนไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นธนูธรรมดาก็ได้มั้งเนี่ย มาเอาไงเอาหนีวะ เอ้ยอย่าหนีพอจะแพ้แล้วหนีวะ แม่งไม่แมนเลย อะไรวะ เอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่ง หาหาแดวูฟก่อนอู้แม่งขึ้นไปด้านบนฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นมีพวกมีพวกก็ไม่บอก ไปไหนวะ โอ้แม่งขึ้นไปด้านบนแล้ว อู้ เป็นหมาที่ขี้หนีจริงๆเลยนะฮะ ไหนวะอยู่ไหน อยู่ไหน เอออยู่ไหน กูอยู่นี่โอ้ยไอ้นี่มันจะมายุ่งอะไรกับเราเนี่ย เดี๋ยวไอ้หมอนี่คือใครไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม โอเคไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มา โอ้ยมันมัน ติดตัวเองอุ้ยอุ้ยอุ้ย ติดตัวเอง เอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเจ้าโอ้ยโอ้ยว้าว ว้าว ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาสิเพื่อน อืมเรียบร้อย เสร็จแล้วทีนี้ได้โอ้โหได้ของเยอะแยะ โอ้ยเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากมาก ขอขึ้นมาบนนี้ก่อนอาบแสงแดด ฮ่าฮ่าฮ่ อย่างแรกของการเข้าทำลายเทพก็คือ การเข้าเป็นส่วนเดียวกับเทพแล้วค่อยทรยศหักหลังยังไงล่ะ <laughs> งั้นไว้ต่อกันใหม่คราวหน้านะฮะ เรามาดูกันว่าเราจะจัดการยังไงกับอาร์เทมิสนะฮะ <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะท่านผู้ชมทุกท่านกับ Bitonger ในอ่า Apotheon นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า See you again หน้า next time นะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน บ๊ายบาย